เมื่อมีคนมาท้าแคทถ้า 20หา30 นาทีขึ้นแดงได้เอาไปเลย 200 โอ้ยเวลาแค่นี้เองเหรอ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แคทด้วยเด้
อย่าชุบน้อย
อ
ยิงอยู่น้องยิงอยู่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ดาว น้องน้องคันมาคันมาคันมาเฮ้ยคันมาคันมาเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ชุบ
ซุปอยู่ มันไม่เห็นมันไม่เห็นเลยน้อง เออ คุณดู เมื่อกี้ลุ้นจนขี้หดตดหาย
ไม่เห็นโล8
แดงเถือกเลยแบบโป๊ะปะปื้อปะเบะซะเบะเซกูตาปะตาปะตาปะตาแป๊บนึง
เออคน แอด ชุบได้ชุบได้ลงมาลงมา
ดาวอยู่พี่ยิงอยู่น้องยิงอยู่
ลงมาลงมาชุบได้ชุบได้
ยิงอยู่แบบหนึ่งพันยาก่อนดีเฮ้ยตอนเล่นเป็นไก่ตอนตายเป็นโค้ดนะเราอะ เอ้าไปไหนอะ
แกตัวเอง
โอ้ยอยู่ตรงนี้ นี่
Triple kill. โลไม่สตรีมหรอ
คนดู เกมแรกผ่านไปเหลือเวลาอีก23นาที กบเล้งอีก4เกมคุณดู งงเลยอะครับ เอา ไอ้ยัง เป็นอะไรเนี่ยแล้วดูเน็ต ฮะ แดงไม่ตาย เอาเว้ยเน็ตทำไมเป็นอย่างนี้ เน็ตดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ no เน็ตดีมากเลยค่ะอุ้ยสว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 ยตึงจัดตึงจัดอุ้ย เฮ้ย
ไอ้โน่
โอ้โห เรียบร้อยอุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ทำเวลาดีมากดีมากไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าฝากทุกคนเป็นกำลังจอกกำลังใจให้เนี่ยเด้อค่ะเด้อ Oh no คือมาหลายกันเนี่ยเนาะ
ไลฟ์กระตุก
โอเคโอเคโอเคมันเน็ตช้า โอ้ยกว่าจะดาว ยากมากเลยโอ้เน็ต หนูท้อมากเลยค่ะพี่ สวย เวลาเราทำได้ดี เวลาเราทำได้ดีคนดู <sighs> คือเหลืออีก2 นาทีสุดท้ายเราต้องจบเกมให้ได้คนดูไม่งั้นเราจะไม่ทันเว้ยตรงนี้น่าจะ2ตัวโอ้ยมีเยอะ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  ดาวอีก2ตัวสุดท้าย ยิงยิงยิงสวยสวยสวยหรือตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายยังไงยังไงไงตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายมาให้ยิงซะดีๆตัวสุดท้าย โอ้ยโอ้ย ตัวเดียวสวย จบเกมนี้กดเลยกดเลยอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่ลงไลฟ์เถอะขอร้อง
คนดู เกมที่2เหลืออีก4ดาว15นาทีสุดท้ายกับอีก4เกม จะรอดไหมคนดูโอ้กระตุกอีกแล้ว มันแบบมีคนมาท้าน่ะแล้วมันชอบเป็นแบบนี้ตลอดพี่ไม่เข้าใจโอ้ โอ้โหคนดู ฝากเป็นกำลังใจแกด้วยโอ้เน็ตพี่นะ เป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยเกมฟรี
สวย พี่ตึงเกิน พี่ทำไมพี่ตึงจังวะพี่เอา เน็ตปิง โอ้โหอะไรวะเน็ตปิงไม่หยุดเลยโน่ได้ปะพี่ขออีก5นาที ได้ไหมพี่ถามแค่นั้น
ได้
ได้ทุกคนเดี๋ยวเราโกงเพิ่มเป็น8นาทีดีกว่า เขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้ มาโอเคมา
ทำไม
พี่เพิ่มเป็น5นาทีแล้ว5นาทีแล้วนะน้อง ตอนนี้เหลือ21นาทีแล้วอะ ตอนนี้เหลือ21นาทีซิลเกินอะ มา come on baby
ดาวสามแล้วพี่แจ๊ดอยู่นี่อยู่นี่
ไหนอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงที่ผมมา
โอเคแป๊บนึงกำลังไปสวยสวยสวย สวย
นี่ความหวังมา
ขอให้บุญที่ข้าสร้างมา ขอให้ข้าชนะแล้วข้าก็ได้200ด้วยเถิด สา
พี่แคทไม่มีบุญ
ธุ เอาวะ ซอสฟิลเพื่ออะไรวะ
รู้จักคำว่าบุญมีแต่กรรมบัง
โอ้ยอย่าพูดดิน้อง
เล่นด้วยคน
มาเลยมาเลยเลยน้องมาเลยอ้าว
ได้ละเจ
เราเล่นอะไรของเราโอ้ย สวยสวยสวย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่เอขอบคุณที่ซุปครับ
แอดโลเบด้วยกุ
ถ้าพี่ ไม่ซุปอะคือเราแย่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไหนวะเขาอยู่ไหนวะคนดูล้นไปหมดแล้วเขาอยู่ไหนเอ่ยโอ้ยอีกคนก็อยู่ข้างบนโอ้ my god
จะพาพี่แคทชนะไหมเนี้ย
เล่น ด้วยได้ไหมได้น้อง มาเลยมาเลยเร็ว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 ดิฝั่งตรงข้ามอะ น้อง พี่อยากสิร้องไห้ดังๆ สวย อีกหนึ่งสกอร์
จำผมได้ไหม
จำได้จำได้จำได้น้องออม ตอนนี้พี่ตึงอยู่ เวลามันมีค่าทุกวินาทีมีค่า
อยากมอเข้าไปเป็นภาระด้วย
วินาทีอะไรก็มีค่าหมดคนดู
พี่ชื่อแตกใช่ไหม
คือ พี่ซื้อเอา น้อง
แก๊สไม่ได้
อยู่ไหนวะไหนไม่เห็นอ๋อ ดาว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 อีกตัวไหน คุณดู อีกกี่เกมวะดูก่อนดูก่อน
พี่แคทผมเล่นด้วยได้ไหมครับ
อีก 3เกมมา ได้อยู่3 เกม3เกม 3เกมมา
ช่วยคิดชื่อกระเป๋าเต
ทำไมไม่ให้คนดูได้ด้วยอ่ะคือมันเกมเร็วเหลืออีก17นาทีถ้า17นาทีเนี่ยแคทไม่ได้ขึ้นแดงอ่ะแคทไม่ได้
ช่วยคิดชื่อตอหน่อย
ไปละเศษจำตอนไม่ได
200คือเรารับคำท้าเขาอยู่
้
อีก3เกม3เกมสวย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  teamwork teamwork ระหว่างทีมเวิร์กสวยน้องสวยน้องเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยน้องมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในวิ่ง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 สวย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 ทุกคนทุกคนทุกคนอ๋อมัน โอ้โหซ้ำน้องรักพี่ทำไมวะ เจ็บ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  ดาว อีกตัวสุดท้ายเร็ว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 เราเกมเร็วเราเกมเร็วเราเกมเร็วคุณดู คือเราแบบโอ้ยเน็ตก็ ping โอ้ยโอ้ยคุณดูโอ้ยอะไรวะ เน็ตเป็นอะไรวะ ออกมาสิจ้าออกมาสิจ้าออกมาสิจ้า โอ้ย นี่ไง เกมนี้เราเก็บ2คือจังหวะนี้น่ะเราทำ challenge อยู่เว้ยคือเขามาท้าเรา
เอาดีๆเจ๊
ใช่เอาดีๆอยู่เอาดีอยู่ดาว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 ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า วิ่ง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 ดิเอวิ่งดิเอ
เฮ้ย
กลับมาอีกครั้งแล้ว
ธรรมดา ธรรมดา เรามาตึง เราไม่โอ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะเน็ต ping เน็ต ping เน็ต ping โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
หวา
ขอให้ ชนะด้วยเถิด ขอให้ GM เห็นไลฟ์นี้แล้ว GM ช่วย ให้แคทชนะด้วยเถิดสาธุ GM ขอให้ชนะด้วยนะคะขอให้ G ชนะด้วยนะครับขอให้ทีมชนะนะครับ
ช่วยคิดชื่อตอหน่อยเจถามรอบที่แล้วเลย
ขอให้ชนะด้วยนะครับโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยยังโอ๊ยเมื่อกี้คิดว่าชนะคนดู
เอาแล้วไง เวลาเหลืออีก 13 นาที จะรอดหรือเปล่านี่ EP นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคนดูกลัวคลิปยาวแล้วคนดูเบื่อ มีคนอยากดูต่อไหมนะ ถ้าใครอยากดูต่อคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ